ไฟปูนปูนรถไฟปูนปูน สวัสดีครับพวกผมนะฮะโต OPTO Channel นะฮะคลิปนี้นะครับอัปเดตสินค้ามาใหม่อีกหนึ่งรายการนะครับของประจำเดือนกันยายนนะฮะสองพันยี่สิบนะครับตัวนี้จะเป็นตัว Huina นะฮะหนึ่งห้าเจ็ดหกนะสเกลโมเดลของเขาคือหนึ่งห้าเจ็ดหกนะเป็นรถโฟล์คลิฟต์นะฮะอ่าพลาสติกรวมกับ เหล็กนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็มีมาพร้อมกับหางนะครับเป็นรถโฟล์คลิฟต์พร้อมหางสเกลหนึ่งต่อสิบนะครับสำหรับตัวนี้สเปคคร่าวๆของอ่าตัวนี้ก็คือสเกลหนึ่งต่อสิบแล้วก็สามารถรับน้ำหนักได้เยอะพอสมควรเลยนะสำหรับตัวนี้ครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะฮะว่าสินค้าในกล่องแพ็กเกจแบบนี้นะครับเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ โฟล์คลิฟต์สามารถที่จะบรรทุกนะฮะของหนักได้นะฮะเช่นแมคโครหนึ่งห้าแปดศูนย์ได้นะฮะในคลิปสามารถบรรทุกเด็กได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้รองรับ น้ำหนักได้สูงครับเป็นรถโฟล์คลิฟต์ ตัวยกจะเป็นเหล็กนะครับ นะในแพ็กเกจก็จะมาทั้งตัวโฟล์คลิฟต์ นี่เห็นไหมครับ อัดแน่นอัดเต็มเลยครับโฟล์คลิฟต์รวมถึงกับตัวหางแล้วก็รีโมทนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ รีโมทคอนโทรล โอ้โหเป็นตัวใหญ่เลย นะรีโมทคอนโทรลตัวใหญ่มากนะครับแบบนี้ ตัวรถ นะ เดี๋ยวนะครับต้องแกะนิดนึง ท่านใดสนใจนะสามารถติดต่อร้าน Opto Toys ได้เลยนะฮะเรา ติดต่อผมได้สามช่องทางนะครับหนึ่งโทรสองไลน์สามผ่าน Facebook นะฮะสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ มาใหม่ของเดือนกันยายนเลยครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวอ่า professional นะครับ มาใหม่ นะครับแพ็กเกจมาดีมากนะฮะ ไม่พังแน่นอนนะฮะสำหรับแพ็กเกจของเขาแบบนี้ โอเค นะครับ แกะแป๊บนึง ทุกเดือนนะจะมีสินค้ามาใหม่ตลอดนะครับกับร้าน OPTO Channel นะฮะใครยังไม่ได้กดติดตามนะกดติดตามไว้เลยนะจะได้ไม่พลาดนะครับสินค้างานบังคับใหม่ๆนะครับ โอ้แน่นมาก แน่นจริงๆ โอเค แน่นมากเอาหางมันออกมาก่อนแล้วกัน นี่นี่คือนี่คือส่วนหางของมันนะครับเป็นลักษณะประมาณนี้ ส่วนตัวรถ มันไม่ยอมออกมา โอ้โหโอ้โห หนักหนามาก ต้องใช้พลัง โอ้ อือหือ ฟิตมาก ใส่มาได้ไง มาแล้วโอ้โห ใหญ่มาก นี่ ดึงจนกระทั่งล้อ นะครับ <laughs> ล้อมันเป็นยางแบบนี้เห็นไหมครับนี่ นะครับ ใส่ล้อก่อน ฟิกกับล้อนะมันมันหนืด โอเค โอเค โอเคนี่ครับสินค้าของเขา ยังมีอีกนะครับ ยังมีอะไรอีกเนี่ย อ๋อนี่จะเป็นตัวยก อันนี้ก็เป็นเหล็ก โอ้คุ้มมากนะฮะ แพ็กเกจนี้ที่ให้มานี่คุ้มจริงๆนี่อะไรอีกขามันโอเค นี่ก็เป็น หนักๆคาเลตแบตเตอรี่ แบตนะครับแล้วก็ที่ชาร์จแบตเตอรี่ โอเคครบแล้ว โอ้โห ดูก่อนนะอ่าดูตัวรถก่อนนะครับตัวรถโฟล์คลิฟต์จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวนะ อ๋อตัวนี้ มันต้องยึดกับแบบนี้ ติดล็อกนี่หรือเปล่า นี่ นี่ก็เป็นเหล็กนะครับ
นอนว่าไป
แป๊บหนึ่งนะครับตรงนี้ อ่า เห็นไหมครับ แล้วก็ตัวนี้ ยึด อืม นี้ นะ ผมว่าน่าจะใช่ นะครับ นี่ นะครับ ส่วนที่เป็นโลหะนะครับ ก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ โครง โครงนี้เป็นโลหะนะครับ body เป็นพลาสติก นะฮะ body เป็นพลาสติก ตัวหางนะครับ ตัวหางของเขา นะครับ ก็ตัวล้อเนี่ยมันหมุนได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะมีสไลด์ นี่ครับ นี่นะสไลด์ ดึงออกยังไงเอ่ย นี่นะครับ สไลด์เวลาขึ้น นี่ครับ นี่ นะครับ เราก็สามารถที่จะบรรทุกแมคโคร นะบรรทุกแมคโครเนี่ยนะครับไต่ขึ้นมาได้เลยลักษณะอย่างนี้ นะครับ โอเค นี่ นะครับ ต่อหาง นี่ครับ เชื่อมต่อกับตัวนี้ นี่ น่าจะมีอะไรเชื่อมต่อแบบนี้เนาะ โอเคนะครับ มันใหญ่มากนะฮะของตัวนี้ โอเคเนี่ยได้มาเต็มๆเลยเนี่ยนะครับ สวยมาก นี่ครบ ครบเซตโอเค เดี๋ยวจะไปเทสการใช้งานบนพื้นที่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้บนโต๊ะไม่พอแล้ว โอเคครับ แป๊บหนึ่ง